ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ค่ะ
เอาอีกแล้ว <laughs>
ได้ดูสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดไหมคะพี่ณวัฒน์คะ
ได้ดูครั้งล่าสุดไหมคะพี่
สัมภาษณ์อะไรครับ
ของฝั่งเขาอะค่ะ
ครั้งละ
เขาพูดว่าอะไรผมไม่ได้ดูแล้วเอาจริงๆไม่ได้ดูฮะไม่ได้ดู
เขาพูดเหมือนว่าตัดเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาถามกลับว่าเราถ้าเป็นกรณีนี้ทุกคนจะแบบกลับไปเป็นเพื่อนกันไหมอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
เขาบอกว่าความสัมพันธ์เพื่อน10 ปีมันสะบั้นลงอะค่ะพี่
ขาดแล้วค่ะ
ก็แล้วแต่นะฮะจะตัดก็ตัดนะฮะไม่เป็นไรสำหรับผมถ้าเจอกันก็คุยกันได้แต่ถามว่าจะสนิทกันไหมก็ไม่สนิทครับเพราะว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ เราก็คงไม่ได้เป็นคู่ค้ากันนะชัดเจนนะครับก็คือเราไม่ได้รับ มาเป็นสปอนเซอร์นะครับอย่าง Miss Grand Thailand เนี่ยที่แกมาเป็นสปอนเซอร์ปีสุดท้ายก็คือปีโกโก้ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าปัญหาค่อนข้างเยอะแล้วเราก็ไม่ได้เป็นการทวงหนี้นะเป็นรายการเล่าเรื่องเก่าก็มีปัญหาเรื่องของระเบียบในการจัดการทางด้านการเงินซึ่งบริษัทเราก็ไม่ยอมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต่อสปอนเซอร์ในปีของน้ำเมื่อปีที่ผ่านมาได้ส่งเอกสารมาผมมีหลักฐาน ในมือถือนะครับยังไม่ได้ลบ chat message ทั้งหมดยังอยู่นะฮะว่าขอราคาเท่าเดิมปีที่แล้วรีบส่งมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเป็นคนส่งให้ไม่ได้ <coughs> เนื่องจากผมต้องฟัง ทางด้าน Financial ของบริษัทเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยกำลังผลิตหลายอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายกฎหมายค่อนข้างเยอะการที่เราจะต้องรอเงินใครข้ามปีมันทำให้วินัยทางการเงินของเราผิดพลาดถึงแม้เงินมันไม่ได้เยอะนะครับมันไม่ได้แบบอุ้ย10 ล้าน100 ล้านมันแค่แบบนิดเดียวนะฮะล้าน2ล้านอะไรเงี้ยมันไม่ได้เยอะแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ KPI ในการทำงานของผมเพราะผมเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่สุดท้ายผมต้องรับผิดชอบทุกอย่างและถ้าทุกท่านรู้ดีนะว่าการที่เราทำ KPI ไม่ผ่านแบบนี้เราจะถูกประเมินต่ำเมื่อเราเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
นะฮะถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กมากแต่เขาไม่ได้ดูเรื่องว่าเล็กหรือใหญ่แต่เขาดูว่าวินัยเราไม่มี
พี่วัดจาก
ซึ่งนี่มันเหมือนเป็น
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้รับการตอบรับที่จะให้เขามาเป็นสปอนเซอร์ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากได้
อันนี้มัน ค่ะอันนี้มันเหมือนเป็นเหตุผลที่เขาว่ามาว่ามันทำให้แบบเขาไม่ได้จ่ายเงินช้าแต่เป็นเพราะกระบวนการบริษัทของพี่ณวัฒน์เอง
ไม่เกี่ยวครับผมมีหลักฐานหมดครับอันนี้ฟังความสองฝ่ายแต่ฝ่ายผมจะมีหลักฐาน
อืม
ค่ะ
ฟังคำพูดคนคนพูดได้ทุกอย่างครับ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าจริงเท็จเป็นอย่างไรเราไม่ว่ากันแต่ถ้าอยากดูหลักฐานหรือถ้ามั่นใจหรือถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอดูได้ในแชทของผมนะฮะแล้วก็ขอดูได้จากเหตุผลของทุกๆคนที่เป็นลูกน้องซึ่งลูกน้องทางนู้นเนี่ยเวลาตามเงินแล้วสักพักหนึ่งก็จะออกแล้วก็ต้องเปลี่ยนคนตามใหม่ตามแล้วก็จะออก
อ่า ค่ะ
นะฮะตามแล้วก็จะออกซึ่งทำให้เราทำงานค่อนข้างยากแล้วก็การวางบิลอินวอยทุกอย่างมีหลักฐานบริษัทผมเป็นบริษัท Miss Grand International นะฮะไม่ใช่แบบอยู่ๆเปิดร้านโชห่วยมาขายของจะทำอะไรก็ทำไม่ใช่
เรื่องนี้กระทบกับผู้ค้ารายอื่นไหมคะกับ
โอ้ยไม่ครับไม่
ผู้โฆษณารายอื่น
ผมว่าดีนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็เห็นด้วยกับการมีมาตรฐานนะฮะแล้วการที่มาเป็นสปอนเซอร์สิทธิต้องเท่าเทียมกันในขณะที่จ่ายเงินเท่ากันถ้าเท่ากันนะฮะแล้วเราก็ให้ layer ชัดเจนนะครับว่ามิสแกรนด์ของเรามีระเบียบวินัยจ่ายมากนั่งข้างหน้า จ่ายมากมีหน้าจ่ายมากขึ้นข้างบนเพราะฉะนั้นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจ่ายน้อยก็อยู่ข้างหลัง
อืม
นะฮะจะมาโวยวายอะไรกันไม่ได้นี่พูดถึงทั่วไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะทำอะไรที่มัน
ค่ะ
overclaim ได้
อืม
นะฮะคุณซื้อผัดกะเพราคุณก็กินผัดกะเพราคุณจะกินสเต็กสตูไม่ได้เด็ดขาด
ดังนั้นปีนี้ยังสปอนเซอร์แน่นใช่ไหมพี่
แน่นครับไม่มีปัญหาเรื่องการเงินครับบริษัทมั่นคงแล้วก็จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ปีหน้าอย่างเป็นทางการแต่งตัวจะเสร็จเรียบร้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับผู้สนับสนุนที่ใจดีทุกๆท่านที่ติดตามกันมาตลอดเวลาที่ไม่เคยสูญหายไม่ว่าภาวะจะเป็นอย่างไรก็ตามยอดขายเราดีผลกำไรเราดีไปเปิดดูได้เพราะตอนนี้ผลกำไรของผมถูกเปิดเผยอยู่ทุกปีปีนี้ไปเปิดดูได้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เก่งรู้หมดว่าผมทำกำไรได้กี่เท่าไหร่เท่าไหร่เอาไปดูได้ครับผมไม่ได้ปิดครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงผมเรื่องสปอนเซอร์ขาดสักราย
อืม อ่า
ไม่ใช่ปัญหาครับ
อย่างการไปออกรายการเขาบอกว่าเป็นของพี่เป็นเจ้าเดียวที่เขาต้องแบบเสียเงินจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงครับพี่
ผมพูดถึงคนที่พูดแบบนี้แล้วกันนะผมไม่ได้พูดถึงใครนะ
ค่ะ
โอเคครับคนอยู่ในวงการบันเทิงกินข้าว
ค่ะ
นะฮะผมว่าคนดูเดี๋ยวนี้ก็ทานข้าวไหมครับ
ทานค่ะ
ทานค่ะ
เราไม่ได้ทานหญ้านะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนรู้นะฮะว่าเขาทำอะไรกัน
อ่า
อย่างน้อยอ่ะ หนึ่งในสิ่งที่ผมรู้และเห็นและพยายามช่วยแก้ปัญหาก็คือรายการ Today Show Today Show ไม่ใช่ของผมนะครับ
ค่ะ
ของคนที่สนิทกับผม
อืมอืม
นะฮะรู้อยู่แล้วว่าใครไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวจะไปพัวพันกันอีก
ค่ะ
รายการนั้น เขาก็จ่ายตังค์เลยครับผมเห็นแล้วเขาก็เห็นทวงกันรู้และเห็นและพยายามช่วยแก้ปัญหาก็คือรายการ Today Show Today Show ไม่ใช่ของผมนะครับ
ค่ะ
ของคนที่สนิทกับผม
อืมอืม
นะฮะรู้อยู่แล้วว่าใครไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวจะไปพัวพันกันอีก
ค่ะ
รายการนั้น เขาก็จ่ายตังค์เลยครับผมเห็นแล้วเขาก็เห็นทวงกันอยู่แล้วก็มาถึงผมแล้วเขาก็บอกไม่เอาแล้ว
อืม
ก็ทุกเรื่องมันก็มาถึงผม มันจ่ายครับมีหลักฐานเอาเป็นว่า ผมอยากให้คนไทยเป็นอย่างนี้ครับทุกคน พูดอะไรอ่ะ นึกถึงหลักความจริงจริงๆเพราะว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย พูดกี่ครั้งก็ชัดเจนและความจริงเป็นสิ่งที่ต้องมีหลักฐานอย่าพูดแบบ motivate อย่าพูดแบบโน้มน้าวจิตใจอย่าพูดแบบโลกสวย ด้วยปากเพราะฉะนั้นจะต้องพูดจากหลักความจริงตราบใดก็แล้วแต่เราเห็นประสบการณ์คนในวงการบันเทิงมาเยอะถ้าพูดโกหกชีวิตจะเป็นอย่างไร ลองนับดูทั้งมีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตอยู่คนเหล่านั้นใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปเพราะว่าหลักฐานมันประจานในสิ่งที่คนพูดเครดิตที่เราเคยร่วมช่วยสร้างไม่ว่าใครก็แล้วแต่มันเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนเพราะฉะนั้นเมื่อคุณอยากจะซื้ออาหารทานมาที่ร้านผมคุณอยากจะซื้ออะไรอ่ะคุณอยากซื้อข้าวผัดเพราะคุณหิวมาผมก็ขายให้คุณกินเสร็จก็จ่ายตังค์ก็แค่นั้นเองครับอย่าบอกว่ากินเสร็จแล้ว คนขายกลายเป็นติดหนี้บุญคุณมันไม่ใช่
อืม
อย่างน้อยก็ทำให้คุณหายหิวครับถ้าเป็นบุญคุณก็เป็นทั้งสองฝ่ายแต่อย่าเรียกบุญคุณเลยครับเราเป็นนักธุรกิจเราไม่ใช่นักเพ้อเพราะฉะนั้นเราพูดชัดเจนว่าซื้อของก็ได้ของ
ค่ะ
อืม
นะฮะซื้ออะไรก็ได้อย่างนั้นก็จบไปครับก็คุณอยากได้อะคุณซื้อรองเท้าคุณก็ได้รองเท้า
และ ค่ะ ค่ะ
คุณจะเป็นทาสบริษัทรองเท้าไปทำไมฮะคุณก็ได้รองเท้าคุณก็ซื้อรองเท้าจบ นะฮะแต่เพียงแค่บริษัทผมทนไม่ไหวที่คุณมาซื้ออาหารผมแล้วคุณยังไม่ได้จ่ายตังค์แปะไว้ก่อนนึกว่าอาทิตย์จะจ่ายนึกว่าเดือนจะจ่ายข้ามปีนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ผ่าน
อืม
qualify บริษัทผม
ค่ะ
อืม
บริษัทผมจะไม่รับสปอนเซอร์แบบนี้ครับ
อืมพี่ณวัฒน์หลังจากที่ก่อน
ในฐานะ
เราก็ยืนยันนะครับว่ารายการโทรทัศน์ถ้าอยากรู้ว่ารายการไหนเก็บตังค์
เข้า
ไปดูได้เลยครับ
อ่า
เออ
นะฮะทุกรายการที่ไป
เออ
ผมไม่รู้นะครับทุกรายการที่ไปเขาก็ต้องเก็บนี่มันเป็นธุรกิจครับ
ค่ะ
เออ
ฮะแล้วทำไมจะต้องให้ฟรีอะครับมันเป็นธุรกิจแล้วมันก็เป็นธุรกิจจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแอป
เออ
ซื้อเพราะอยากดังก็ซื้อไม่ว่ากันฮะซื้อก็ซื้อ
เออ
เหรอแล้วรายการวันที่ไปซื้อไหมก็ผมก็ไปมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็เท่าไหร่อ่ะ ก็มี
ค่ะค่ะ
พี่ณวัฒน์ได้ชอบ
ก็ซื้อ
<laughs>
เดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยพูดถึงคนทั่วไปนะไม่ได้พูดถึงใครนะเดี๋ยวนี้คนเราโกหกซึ่งหน้า
ค่ะ
เออ
โอ้ได้แบบ ไม่รู้สึกอะไรแล้วว่า
อ่า
อืม
เหรอ
อืม
โอ้ยมดดำนี่งกมากนะบอกไว้ก่อนนะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้มันขึ้นราคามากทุกคนรู้ว่ามันขายเท่าไหร่พูดได้เลย300,000
โอ้
กว่า
ค่ะ
เออ
อันนี้ราคาเปิดเผย พูดได้มาแป๊บๆพูดได้
อืม อืม
นะฮะเพราะว่าเขาก็พูดอยู่เนี่ยดังๆผ่านเอเจนซี่
ค่ะ
อ่า
ไม่ซื้อแล้วจะทำยังไงฮะ
อ่า
อ่า
ผมถามนิดนึงไม่ซื้อทำยังไงฮะ
ใช่
อ่า
อ่ะอันนี้พิสูจน์ว่าคนพูดอะไร
อ่า
อ่ะพี่
ทุกครั้งอย่าดูถูกคนฟัง
อ่ะพี่ณวัฒน์ตั้งแต่แบบ
พอก่อนไหมฮะ
สัมภาษณ์คุยกันไปคุยกันมาอย่างเงี้ย
เรื่องคุณสมศรีนี่พอก่อนแล้วกันที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเรื่องคุณสมศรีนะฮะ
<laughs> ได้ เออได้คุยกับคุณสมศรีหลังบ้านบ้างไหมฮะ
อ่า
ไม่คุยทำไมฮะ
เออเขามีติดต่อหรือเราแบบ
อ่า
อ๋อไม่ ฮะเขาไม่ได้ต่อมา
คือไม่มีโอกาสได้เจอกันเลย
ไม่ได้ติดต่อมาแล้วก็ไม่คิดจะติดต่อไปนะฮะเพราะว่าเรารู้จักคุณสมศรีมานานนะฮะแล้วเราก็ช่วยคุณสมศรีมาเยอะ
เออ
ช่วยตั้งแต่โครงการสารพัดโครงการ
เออ
เราช่วยผลักดันทุกอย่างแต่เราคิดว่าเราจะส่งเสริมคนที่การทำงาน
อืม
และการสร้างฐานะรวมถึงการช่วยเหลือบุคคลแต่เราไม่ได้ส่งเสริมให้คนมาเล่าเรื่องช
ค่ะ
อืม
อชิงต้องเลทชอชิงหนักๆ
ค่ะ
อย่างนั้น
ที่ผ่านมาคุณสมศรีเป็นอะไรกับ
เราไม่ชอบ
<laughs> คุณณวัฒน์คะในความสัมพันธ์เขาบอกว่าอ่ะเขาเป็นเพื่อนมาก่อนแต่ว่าคุณณวัฒน์มองเขาที่ผ่านมาเป็น
เป็น ลูกค้าครับ
อืม
อืม
ลูกค้าฮะก็ตรงไปตรงมาก็คือลูกค้าครับถ้าเป็นเพื่อนก็ต้องเคย ใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างด้วยกันใช่ไหมแฮงเอาท์อย่างงี้ถึงเป็นเพื่อนไม่เคยเนี่ยครับไม่มีอะไรไม่เคยนะครับไม่เคย
แต่ว่า โอเค
ครับ
อืม
<laughs> ไม่เคยครับ
ใช่ไหม
พอนะครับขอบคุณนะครับ
พี่วัด
อ่ะ
แต่ว่า
อะไรคุณแม่จะถามอะไร
ช่องวันอ่ะมีผู้หลานชื่อสมศรี
เอาตายก็บอกสมศรีก็ไม่เกี่ยวกันสิ <laughs> ก็คุณก็รู้อยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
โอเคค่ะ
ทางกฎหมายอ่ะ
อินดี้